สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันร้องไห้ตอนเด็ก จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ราลากลับมาจากบ้านเพื่อนเสร็จแล้วแม่จ๋าสวัสดีค่ะพ่อจ๋าสวัสดีค่ะ เป็นอะไรวันนี้สะดิดสะดิ้งเชียวนะ เปล่าค่ะแม่พอดีว่ามีหนุ่มมาจีบหนูอะค่ะหนูก็เลยสะดิดสะดิ้งนิดนึง อย่าให้มันมากนะ เวลากลับบ้านก็กลับ ไม่ใช่ว่าไปแวะตลอดเลย ถึงห้าหกโมงแม่นี่ห้าโมง หนูกลับบ้านห้าโมงทุกวันน่ะก็แม่บอกให้กลับห้าโมงนี่ อ่ะอ่ะอ่ะจะไปไหนก็ไปอ้าวแม่บอกให้ไปไหนก็ไปใช่ไหมโอเคได้ค่ะ เอาอันนี้ห้องแม่นี่หว่าห้องศาลา ห้องศาลา วิว กลับมาคุยกับแฟนดีกว่า คบกันเมื่อวานนี้เองอะเธอเธอเรามีอะไรจะบอกอะอุ๊ยทักมาแล้ว ว่าไงหรอ จะบอกว่าคิดถึงเราใช่ไหมล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหา ไม่อะคือว่าเราเลิกกันเถอะ อะไรนะ มาบอกเลิกเราเหรอ ใช่ ขอโทษนะที่ทำให้เธอรักเราอะ ทำไมเธอถึงทำกับเราอย่างนี้เธอรู้ไหมว่าเราเจ็บแค่ไหน เราขอโทษนะเรามีคนอื่นไปแล้วอะ คนนั้นก็คือ เรารู้ตั้งนานแล้วแหละว่าเธอชอบเพื่อนสนิทเราอะอ้าวแล้วจะคบกับเราทำไมเนี่ย ก็เธอขอเราก็ต้องตอบสิเพราะว่าเราชอบเธอไง เรารู้นะว่าเธอชอบเพื่อนสนิทเราอะ ก็ใช่เพื่อนสนิทเธอก็ชอบเราเหมือนกัน สองสองเราก็เลยแบบตกลงคบกันน่ะเราขอโทษที่ให้ความหวังเธอนะ ทำไมเธอถึงทำกับเราอย่างนี้อ่ะเธอก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าเราชอบเธอ เธอก็รู้อยู่แล้วนี่ เธอจะมาให้ความหวังเราทำไมอ่ะ เราขอโทษจริงๆเราเพิ่งรู้ใจตัวเองว่า ชอบเพื่อนเธอน่ะ เพราะเราไม่สวยใช่ไหมเพื่อนเราสวยกว่าเราใช่ไหมเราเปรียบเพื่อนเราเปรียบเทียบกับเพื่อนเราไม่ได้เลยเราเราสู้เพื่อนเราไม่ได้เลยขอโทษนะที่ไม่สวยเท่าเพื่อนเราอะ เธออย่าร้องสิเราจะร้องไห้ตามนะ พ่อแม่มาไหมเนี่ย ไม่มาไม่เป็นไรร้องต่อ เพราะเธอคนเดียวเธอให้ความหวังเราเราขอโทษ เราชอบเพื่อนสนิทเธอจริงๆนะ ชอบเพื่อนสนิทแล้วทำไมเธอถึงไม่ไปคบกับเพื่อนสนิทเราอะแล้วจะมาคบกับเราเพื่ออะไร เราบอกไปแล้วว่าเราเพิ่งรู้ใจตัวเองเธอบอกว่าเธอชอบเพื่อนสนิทเรานานแล้วอะก็ใจเรามันสับสนว่าจะเอาคนไหนดีไง ทำไมเธอต้องขึ้นเสียงด้วยอะ ก็ขึ้นเสียงไงเธอบอกไม่ฟัง พ่อแม่มาหรือเปล่าเนี่ยไม่มาไม่มา ถ้าเกิดมานะตายแน่ๆตายแน่ๆไม้เรียวลงหลังแน่ๆเธอสัญญากับเราแล้ววันนี้ว่าเธอจะคบกับเราจนวันตาย แล้ววันนี้เธอบอกให้เราไปหาทำไมอ่ะก็เราบอกให้เธอไปหาเพราะว่าเราจะได้เจอ เพื่อนสนิทเธอไง แรงอ่ะ พ่อแม่มาหรือเปล่าวะเนี่ยไม่มาไม่มา มาไหมมาไหมไม่มาไม่มาเพราะเธอเลย เราขอโทษที่ให้ความหวังเธอนะเพราะว่าเราหล่อเกินต้านก็เลยมีสาวๆมารุมชอบขอโทษทีอ่ะ หลงตัวเองไปหน่อยเลยนะ เราคบกับเธอเพราะว่าเธอ น่ารักแค่นั้นเองเธอไม่ได้หล่อ พ่อแม่หรือเปล่าเนี่ย ไม่มาไม่มาถ้าเกิดมานะตายแน่เลยร้องใหม่ร้องใหม่เบบน้ำตาก่อนเบบน้ำตาก่อน มาแล้ว เธอก็รู้อยู่นี่พอเถอะเราจบกันแค่นี้แล้วก็ไม่ต้องทักมานะบ๊ายบาย เราจะไม่เจอกันอีกแล้ว อยู่โรงเรียนเดียวกันบล็อกอ่ะ เพราะเราไม่สวยใช่ไหมเราฟันดำใช่ไหมเธอถึงไม่ชอบเราอ่ะ พ่อแม่ปะเนี่ย เงียบๆหน่อย อย่าอย่าร้อง ร้องมาเลย แอบแอบอยู่ตรงนี้ดีกว่า มาหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่มาก็ร้องต่อ ฟุตเด้งโอ้ เซ็ตน้ำตาก่อนแป๊บนึงนะว่าไงคะแม่ มาดูหนังกับแม่ไหมลูก เอาไม่เอาอ่ะแม่กับพ่อดูกันก่อนเลยเป็นไรอ่ะตาแดงเชียว จ้องโทรทัศน์เอ้จ้องคอมเยอะไปหน่อยอ่ะแม่ตาก็เลยแบบ แดงนิดนึงอ่ะปวดตามากเลยตอนเนี้ย ถ้าปวดก็นอนพักเข้าใจไหมจะกินอะไรปะไม่อ่ะแม่ หนูไปนอนก่อนนะนอนเร็วจังวันนี้แปลกๆแฮะ ทำไมกั ทำไมเธอถึงไม่ชอบเรา ยังไม่ถึงวันหนึ่งเลยอ่ะ หนึ่งวันยังวะคบกันเมื่อวานนี้ก็วันนี้ก็รู้ หนึ่งวันหนึ่งวันวิพ่อกับแม่มาหรือเปล่า เพราะเราไม่สวยไง เพราะเราเอาแต่ใจไง เงียบๆฟังเสียงก่อนว่ามีใครเดินมาหรือเปล่า ไม่มีไม่มีไม่มีร้องต่อร้องต่อ เราไม่ได้พอสำหรับเธอใช่ไหม ฉันไม่สวยสำหรับเธอ ฉันไม่ได้หล่อเหมือนไอ้หนุ่มหน้าจืดนี่ ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง เป็นอะไรคะลูกมีอะไรคะแม่ นี่แน่นี่แน่เป็นอะไรอกหักหรือไงฮะเป็นเด็กไปเล่นหักอกองอกหักแหม ที่ไหนได้ตาบวมเพราะร้องไห้นี่แน่แม่พอพออธิบายได้ หนูดูหนังจนหนูอินแล้วหนูเอามาเล่นตามแค่นั้นเองไม่เชื่อ พอแล้วจ้า ตายแน่ตายของแท้แน่ เป็นยังไงคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายยอมแล้วยอมแล้วพอเถอะค่ะแม่ ตีให้มันเข็ดไปเลย